สวัสดีจ้า เอฟ ซี จ๋าคลิปนี้เรามาดูสูตรประกอบวาล์วจากสำนักไหนก็ไม่รู้นะจ๊ะประกอบสปริงวาล์วมาในลักษณะแบบนี้สงสัยจะเป็นสูตรแรงนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าฝั่งไอเสียก็ถือว่าประกอบมาถูกต้องอยู่นะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าแต่เรามาดู <laughs> ฝั่งไอดีจ้าฝั่งไอดีสีอยู่ด้านล่างถูกไหมจ๊ะด้านที่เป็นสีเห็นไหมนะจ๊ะ เอฟ ซี จ๋าโดยปกติด้านที่เป็นสีจะต้องอยู่ด้านบนนะจ๊ะถี่ล่างห่างบนจ้าไอเสียเนี่ยประกอบถูกนะจ๊ะเจ๊ขอบอกว่าไอเสียประกอบถูกจ้าเอาสีขึ้นด้านบนแต่ไอดีเอาสีลงด้านล่างจ้าสงสัยเป็นสูตรแรงจากสำนักใดสำนักหนึ่งในโลกนี้นะจ๊ะ เอฟ ซี จ้าโอ้ยจะประกอบเครื่องทั้งทีก็ประกอบให้ถูกหน่อยจ้าก็เห็นในคลิปที่ผ่านมาใส่กิ๊บล็อกสลักลูกสูบยังใส่ไม่ถูกเลยจ้าแล้วจะประกอบเครื่องให้ขี่ได้ยังไงจ้าแบบนี้จ้า